มาครับนะ ณ ช่วงเวลาดึกๆ ครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องมาพิสูจน์อะหยังกั๋นเป๋นแต๊เป๋นว่าละ ผมเองนั้นบ่ใจ้เป๋นคนชอบกิ๋นเผ็ดนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยโดนบ่าแตงเต้าท้านะครับ อยากจะหื้อผมเนี่ยลองกิ๋นทั้งพริกเขียวพริกแดงนะ ผมจะลองกิ๋นหื้อกับน้าๆ ได้ดูกั๋นเลยนะฮะ พริกเม็ดขนาดนี้เลยนะฮะ นะ โคตรเผ็ด ดูเนื้อข้างใน ลองกิ๋นพริกแดงดูครับ ผมรู้สึกว่ามันเผ็ดมากเลย ต้องหาน้ำด่วนเลยอะ รสชาติคือมันสุดยอดมากครับ แล้วก็นอกจากพริกแล้วนะฮะ ยังมีมะม่วงนะฮะ นะ มีองุ่น อะไรอย่างเงี้ย ชมพู่นะฮะ ส้มนะครับ มีเยอะเลยนะ มีเยอะเลยนะ มีเยอะเลยนะครับผม หวังว่าทุกท่านจะสนุกสนานกับการกินพริกนะครับ ขอบคุณครับ